นี่วันที่1มิถุนายนนี่
เออ
ปล่อยเงียบๆเนาะ
เออปล่อยเงียบๆเลย
บ่ต้องให้มันดังหลายดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออบ่ต้องดังดอกขอจะมันออกมาให้มันถือกันนะ
ครับ ให้มันถือเถอะ
เออ
งวดนี้
เออ
บ่ให้มันดังดอกเนาะ
เออบ่ อย่าให้มันดังอะมัน
มันซื้อยาก
ซื้อยากนำ
อ๋อ
ผู้ซื้อมันมีปัญหา
บ่
เออคันมันดังแห้งไผก็ซื้อไผก็ซื้อมันซื้อยาก
มันซื้อยาก
เออซื้อยาก
อืม
เออคันซื้อไป เบิดพอ200-300เขาก็ย้าน
เขาก็ย้าน
เออเขา ย้านนั่นนะเออ
อ๋อ ครับเออ
เว้านำคนบ้านนอกเด้อล่ะ
เออ
คันเว้านำคนในเมืองเท่าใดเขาก็บ่
เท่าใดเขาก็บ่ย้าน
เขาบ่ย้านแล้วเงินเขาบ่อึด
เออ เงินเขาบ่อึด
เออ
อืมครับพ่อใหญ่
อยู่บ้านนอกเด้ คันถูกเลขพอสามโตนี่ อันนั้น พอ400-500นี่โอ้
ครับ
เออ400-500เด้อบาทละ400มันก็
มันก็พอแล้วอยู่ซั่นใด
เออพอแล้วอยู่ที่ใด
ถ้า
แล้ว
ออกถ้าถูกสามโต้นี่เจ้ามือย่านเนี่ย
โอ้ยเจ้ามือนี่ย้าน
เออ
อืม ถือดูๆนี่โอ้ยเจ้ามือ
อืม ถูกดูๆนี่เจ้ามือแฮ่งย้านแฮง
โอ้ ยเจ้ามือฮอดสิเซาขายพู้นแหล้ว
บ่พ่อใหญ่
อืม อย่าว่าเขาบ่ย้านเลย
แม่น
<coughs>
เขาแฮ่งย้านแฮง
อืม
ถ้าว่าเลขพ่อใหญ่นี่เขาย้านอีหลีเลย หำหดพู้นแหล้วเจ้ามือก็ได้
อย่าว่าเขาก็บ่นไว้คือกันเขาก็ได้
<laughs>
เฮาเฮ็ดจั่งซี้เขาก็บ่นไว้ก็อย่าให้มันออก
เออ เขาก็บ่นของเขาคือกัน
เออเขาก็บ่นของเขาคือกันบ่มันเขาบ่บ่นเขา
โอ้
เออเขาก็เฮ็ดของเขาคือกันหมดขีดหมดคู่คือกัน
เออ เขาก็บ่นของเขาเบิดคู่คือกัน
โอ้ย
โอ้แสดงว่าเขาก็
ถ้าเฮาบ่เห็นบัดเขาเลี้ยงซื่อๆดอก
แสดงว่าเขาก็ย้านกว่าหมู่เฮาติซั้นน่ะ
ไม่อย่าว่าเขาบ่เลี้ยงให้ของเขา
อืม
เออเจ้ามือนี่ใหญ่ๆ
ครับ
เอออย่าว่าเขาบ่เลี้ยงของเขาเขา บอกกล่าวหมด คู่ค่ายของเขา
เขาก็บอกกล่าวเบิดคู่ค่ายของเขาคือกัน
ว้าย
อืม
เออ อืม เวลาจะว่าจะเฮามาเว้ากันที่ดังๆแนวมัน
เจ้ามือเพิ่นก็ย้าน
เขาจะจมว่าปิดไว้พุ่นติเออ
อ๋อ
อืม
นี่นะครับ งวดที่แล้วพ่อใหญ่ให้จังซี่นี่ งวดวันที่16เมื่อวันที่16เดือนพฤษภาคม ให้จังซี่ ให้373แล้วก็212แต่ว่างวดนี้ก็ อยากให้พ่อใหญ่เขียนให้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวให้ฝันก่อนจักหน่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออให้มันอันนั้น
ให้เดี๋ยวไป
อยากให้เลข อยากให้โว้เงียบๆเอออยากให้เงียบๆอืม
อยากให้เงียบๆ เอาเงียบๆเอาบ่ต้องดังเนาะงวดหน้าบ่เอาแบบบ่ต้องดังเนาะ
เออ เออเอาบ่ต้องเปิดเผย
กระซิบกระซิบเอา บ่ต้องเปิดเผย
เออ
ครับครับครับ
มันจังซื้อก็ง่าย
ครับ
เออคนผู้สิไปซื้อมันก็ง่าย
ครับครับครับ
กันหูหลายๆแล้วเขาไปซื้อเบิดแล้วผู้ขายเขาก็ท้อใจ
เขาก็ย้านเขาย้าน
เออเขาย้าน
อืม
คนเฮาไปซื้อเลขตัวเดียวกันนี่โอ้ยเขาย้าน
เขาจะมือเขาย้าน
เออเขาย้านแล้ว
เออ
มันถือออกมาเนี่ย มันมีปัญหา
อ๋อมีปัญหาพ่อใหญ่
ปัญหาตัวจ่ายบ่พอมันก็มีปัญหาอีก
เออนี่พ่อใหญ่เลาให้มางวดที่แล้วนี่ ถือว่าถูกเด้ครับคุณผู้ชมถือว่าถูกเด้373แล้วก็212เนาะ ถือว่าถูก เดี๋ยวงวดนี้พ่อใหญ่บอกว่าสิเอาเงียบๆอาจสิฮู้แค่สองคนก็ได้
เออโหใจสองคนจะคอยบอก
เออ
ญาติใกล้ได้อะ
ฮะ
เออจะคอยบอกญาติเราเออญาติทางไกล
ยังคอยบอกญาติ ครับบอกญาติทางไกล
เออ เออ
อ๋อ
โทรบอกในจะสี่ละบอกเขาก็ได้
ครับโทรบอกกับโทรศัพท์คุยกันเอาเนาะ
เออ
เออ เดี๋ยวมันสิดัง
โทรบอกเขาเออ
ครับเดี๋ยวสิดัง
เออ
งวดต่อมานี่พ่อใหญ่มั่นใจบ่คิดว่ามั่นใจบ่ หรือว่าจั่งใด
มันออกเป็นบ้านหยังเนี่ยหมวดต่อ
งวด ว่าออกเป็นวันออกวันพุธครับพ่อใหญ่วันที่1วันพุธ
บ่ อืมเออพอซื้อเด้อวันพุธ
ฮะ
วันพุธพอซื้ออยู่
วันพุธนี่พ่อซื้อ
เออ
อ๋อพ่อซื้อ
เออ
มันซื้อง่ายบ่พ่อใหญ่
มันดีกว่าวันคาน
ดีกว่าวันอังคาร
เออวันคานมันแข็ง
วันอังคารวันแข็งซื้อเลขสิบ่ใครถูก
เออ เออ
ส่วนหลายนี่เจ้าสิกิน
วันพุธนี่ วันมันอ่อน
วันพุธวันอ่อน
อืม
อืม
ผิดพุธวันอ่อน มันผิดเออ
วันอาทิตย์กับวันพุธ
บ่เออบ่ควรซื่อๆดอก
ครูอ๋อ
อืม
วันอ่อนนี่สิมีวันใดแหน่พ่อใหญ่
มันวันมันอ่อนบ่
ครับผม
เบิ่ง วันจันทร์กับไอ้วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ เออวันมันอ่อน
วันที่มัน วันที่อ่อนก็คือวันพุธกับวันศุกร์
ๆเออ วันศุกร์
อ๋อครับ เดี๋ยวงวดนี้แหละสิให้เน้นๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวงวดนี้เน้นๆเลยจากเลขพ่อใหญ่ถือว่างวดที่แล้วผมก็ว่าเน้นอยู่นะนี่373กับ21นี่กับ212นี่เนาะ งวดที่แล้วผมก็ว่าพ่อใหญ่ให้บ่หลายโตเลย แต่ว่างวดนี้สิเน้นให้ ตัวเดียวไปเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
เนาะ
ความจริงอยากใส่ที่เดียวมันง่าย
เอาตัวเดียวมันจะง่ายเนาะงวดวันที่1
ไปซื้อที่เดียวก็แล้วเลย
แล้วเลยครับ
<laughs>
ถ้าซื้อถ้าให้ไป3ตัวแล้วผมว่าเจ้ามือเขาย่านวะ ผมว่าเจ้ามือย่านเลย นั่งสั่นวอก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 ไปแล้วถ้าให้3ตัวไปนี่ผมว่า เนาะหายกว่าไก่ถือเขาเอิ้นได้หายกว่าไก่ถือฝนพุ่นแล้ว
เออ
เออ เนาะใหญ่ ตึกก็หายก็ไก่ถือฝน <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่งวดเดี๋ยว ถ้าบ่ทันมีเลขมีหยังก็อวยพรให้พี่น้องเด้อนี่งวดที่แล้วนะครับคุณผู้ชมพ่อใหญ่ให้373แล้วก็212มีไผถือนำแน่บ่น้อนี่เนาะ มีไผถือนำกับพ่อใหญ่แน่บ่ เดี๋ยวงวดวันที่1มิถุนายนมันออกวันพุธ ออกวันพุธเด้อพ่อใหญ่
อืม
สบายวันพุธนี่สบายเนาะ
เออสบายอยู่
สบายเลยแหละพ่อใหญ่บอกว่าวันพุธนี่สบาย เตรียมลูบปากไว้โลด ลูบปากลอยๆ <laughs> เฮ้ยมึงเสร็จกูแท้มึงเสร็จกูแท้ <laughs> วันพุธ วันพุธ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้ฝันก่อนเด้อครับเด้อ
ให้ผันก่อนบ่ทันได้ผัน
บ่ทันได้ฝันนะครับ
เออ
แต่ว่าสิอวยพรให้พี่น้อง
บ่เพิ่นสิรับบ่
ให้พี่น้องพิมพ์สาธุสาธุไว้เด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่สิอวยพรให้
บ่
สิให้ ผู้ใดรับคำอวยพรนี่สิให้ถือเลขวันที่1นี่สิให้ เดือนวันที่1มิถุนายนนี่สิให้ถือ สุคนเลยแหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
สิให้ถือสุคนเลยไปได้รับคำอวยพรพ่อใหญ่นะครับ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเลย ให้พิมพ์สาธุสาธุเข้ามา พอได้รับพรกับพ่อใหญ่บ่ธรรมดาเด้อครับอยู่ในหมู่บ้านนี่ เหลืออยู่แค่บ่จักคนเนาะพ่อใหญ่ เหลือ3คน
เหลืออยู่บ่หลายหรอก
เหลืออยู่บ่หลาย อายุรุ่นเล่าวนี่นะครับเหลืออยู่บ่จักคนเนาะ รับพรนะครับ รับพร ยก
ว่า
พ่อใหญ่ให้เขายกมือนำบ่หรือว่าให้
เออรอมือที่เส้นนี่ก็ยังหนบ
อ๋อนบมือนบมือสาธุสาธุสาธุ
นบมือ สาธุเด้อ ขันมีเคราะห์ก็อย่าให้มาพานขันมีม่านก็อย่าให้มาใกล้ เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ อันนี้ขอให้ลูกหลานนี่หายคอหายโศก
อืม
หายโรคหายภัยหายคอขี่จะเนียดจังไรเด้อยายพบปัญหารยายผ้านันให้ให้อยู่สมเย็นมีสุขอันตรายภัยสุขอย่าสิมีมาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อ
อืม
ขอให้ลูกหลานขอให้มีอายุยืนยาวมั่นพันปีเป็นขนาดอย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามนะ
อืม
ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องเด้
สาธุสาธุ
ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมกินเย็นขอให้ทำมาค้าขึ้นความเจ็บยาสุได้ความไข่กับยาสุมีขอให้มีอายุวันนะสุขขัง พลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียงโอมเพียงโอมเพียง
สาธุสา
จบแล้ว
ธุอ่ะจบแล้วบัดเทื่อนี้
จบ